Jag tror inte att pappa har det. Eller så där har tjejer.
Vad är det här restaurang? Nej?
Nej, den är där den.
Aha, den restaurang.
Där är väl någon typ utställning tror jag.
Aha, okej.
Och 1,9 kilometer över.
Och nästa 2 kilometer เดินเกือบ2 กิโล พวกหนูห้ามบ่นนะลูกนะเดินเกือบ2 กิโลอ่ะ
Hur går den där ingen där?
Den också PC kanske. Den toalett utan kanske den utan ja, utan vatten.
Vad är das? Ja, det ja.
วีโกโล่งนะลูกนะ เราเดินไกลนะพวกหนูห้ามบ่นนะลูกนะ Träna lite exercise นะลีน่านะ
Nu får vi i alla fall ha en liten paus.
เดินเกือบ2 กิโลนะคะ ไป ดู
Pappa, här får vi stopp.
ลายน้ำตก
Det är inte så mycket.
โอ้ยลีน่าเดินดูด้วยลูกหกล้มเดี๋ยวก็เจ็บ
Okej. Okej.
Duktig tjej, Emma.
Ja.
กับป๊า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 ดึงให้หนูดีแล้วลูกทำไมหนู ลีน่ารอกันลูก
Mamma, det där är som det där är från vattenfallet.
อ๋อ เดี๋ยวมันมีอีกลูกใหญ่เลยลูกใหญ่เลย เดี๋ยวเดินไปอีกลูก ไปนี่ไงลูก นี่ไง นี่ก็ Vattenfall เอ็มมา lite här titta ให้เอ็มมา andra sidan här เอ็มมาฮะ andra sidan här
Ja.
ไปเดินไปอีก เดินไปหนูน่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนอันอย่างใหญ่เลยลูก
Ta med spring!
ไหนไม่ต้องวิ่งลูกเดี๋ยวเหนื่อย ใครเอามาทิ้งอย่างนี้นะเนี่ย
Åh gud, vad där?
อ๋อ backen ปะลูก ค่อยๆลงนะลูกนะ ไม่เป็นไรลูกเดินลงไปไม่เป็นไร เออ เออ คนเขาเดินข้างหลังหนูลูก หนูเดินลงไปมีคนเดินอยู่ข้างหลังหนูอยู่อ่ะ
Jag vill inte gå någon mer när vi är där.
เดี๋ยว vi måste gå ฮะเห็นไหมนะป๊าป๊าไป
Ska vi ända till berget?
เดี๋ยว Till vattenfall ลีนาหนูจะนั่งรออยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอลูก
Nej!
เห็นไหมนะคนน่ะ
Ska vi till lilla berget?
อ๋อมามามา เห็นไหมคนเขายืนรออยู่ข้างหลังหนูลูก
Lina, kom.
Men då får jag alltid gå. Jag vill stanna och titta.
เอ็มม่าระวังร่วงลูก มันสวยจริงๆเลยอ่ะ สวยมาก